สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับบ่าวช่องฮักแฮง สไตล์นะคะ วันนี้บ่าวก็จะมีไม้นะคะ มาแบ่งปันคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้บ่าวก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ในโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆเลยวันนี้สำหรับโปรโมชั่นค่าส่งแบบเหมาๆ30 บาทตลอดการเดินทางเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะบ่าวก็จะมีโปรแบบเคลียร์ตู้เลยนะคะ จัดชุดแบบ3ต้น280 บาทมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ ค่าขนส่งนะคะก็ขอเป็นแบบ โอนนะคะ บาวไม่มีแบบปลายทางนะคะ ทุกคนต้องขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะ ค่าขนส่งเป็นแบบโอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไม้กันเลยนะคะ ว่าวันนี้บาวมีอะไรมาแบ่งทุกคนกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่จัดชุดกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดแรกกันเลยเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นต้นนี้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่น3ต้น280นะคะ จะมีดารานพรัตน์นะคะ ทุกคน ฟอร์มแบบนี้นะคะ ในกระถาง4นิ้วเนาะ แล้วก็สีกาญจนานะคะ เจน2นะคะ สีกาญจนาเจน2 1ต้น แล้วก็นี่เลยนะคะ โวคาโนนะคะ ทุกคนโวคาโนนะคะ3ต้นนี้นะคะ280 บาทนะคะ ทุกคน นี่ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุด3ต้น280นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ก็ทักไลน์แล้วก็ทักเบอร์มาได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อก็จะให้ไว้ในคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะคะ สะดวกก็ทักไลน์มาแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งชุดที่ต้องการมาได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับชุดที่2นะคะ ต้นแรกจะเป็นราศีเมษนะคะ นี่ ด่างวากิวเลยนะคะ อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ เขาจะเป็นบอนกาบด่างเนาะ ชุดที่2นะคะ ต้นที่1ราศีเมษนะคะ ต้นที่2ต้นโตๆเลยนะคะ อันนี้คือไก่สยามนะคะ ทุกคน <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้บาวรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ รู้สึกอาการภูมิแพ้กำเริบอีกแล้ว อันนี้คือไก่สยามนะคะ ต้นนี้ต้นโตมากเลยเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แข็งแรงเนาะ ไก่สยาม มาต้นที่3นะคะ ทุกคน ต้นที่3จะเป็นต้นนี้นะคะ เขาจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะ ต้นนี้ยังมีต้นเดียวในโลกอยู่ เพราะว่า ตอนแรกอันนี้บาวว่าจะ เก็บไว้ดูฟอร์มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คือบาวมีชิ้นผ่าอีกเยอะเลยที่จะต้องเอามาลงปลูกนะคะ ก็เลยจะต้องขออนุญาตทำการเคลียร์ตู้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอามาจัดชุดให้นะคะ เขาจะเป็นสีแบบละมุนละมุนนะคะ ทุกคนสีเขาจะคล้ายกับหยกจักรพรรดินะ โทนสีคล้ายๆกันแต่ทรงใบจะไม่เหมือนนะคะสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดเนาะ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะเอาไปดูฟอร์มต่อนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นใบไทยนะ ตอนนี้โตมาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดไหนเนาะลองดูนะคะ สำหรับชุดที่2นะคะ280 บาทนะคะ3ต้นนะคะ มีอยู่3ต้นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ราศีเมษนะคะ ไก่สยามแล้วก็ลูกไม้นะคะ ลายละมุนละมุนแบบนี้นะคะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอทักไลน์มาหาเบาได้เลยนะ มาค่ะไปต่อเลยนะคะ มาดูชุดที่3สำหรับชุด3ต้น280นะคะ ต้นแรกเลยนี่ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้คือหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ดารานพรัตน์ฟอร์มโตๆเลยนะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นี่เลยนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าด่างๆแบบนี้นะคะมณีล้อมเพชรต้นโตๆเลยทุกคนนะคะ ใครยังไม่มีมณีล้อมเพชรนะคะ เก็บไปได้เลยนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรต้นที่3นะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ทรงใบสวยมากเลยนะ ทรงใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ทรงรูปหัวใจ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ทุกคน ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะ3ต้นโตๆนี้นะคะ3ต้นโตๆนี้นะคะ ก็รับไปในราคา280นะคะ ชุดที่3เนาะ นี่นะคะ ใครอยากได้ก็แคปหน้าจอชุดนี้มานะคะ ชุดที่3 280 บาทเหมือนกันนะคะ ได้มา3ต้นนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดสำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำผสมพันธุ์นะคะ เพราะว่าอันนี้ ทรงใบเขาสวยมาก แล้วต้นโตมากทุกคน ต้นโตมากนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ดูรากทะลุทะลวงแล้วเนาะ มาค่ะ มาต่อกันเลยเนาะสำหรับชุดที่4ต้นนี้เลยนะคะ ดารานพรัตน์ฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางไซส์4นิ้วนะ ล้นๆแล้ว ดารานพรัตน์นะคะ ต้นที่1ต้นที่2นะคะ ต้นนี้นะคะ ดาราจักรวาลนะคะ นี่ ต้นที่2นะคะ แล้วก็ต้นที่3ก็จะเป็นต้นนี้นะคะโวคาโนนะคะ ต้นนี้ ด่างมานิดเดียวนะคะโวคาโนนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดเช่นกันนะคะ ทุกคนทรงใบกลมๆน่ารักน่ารักนะ อันนี้ใบหนาเตอะเลยนะ ลูกไม้เมล็ด อันนี้เปิดใบใหม่มาแล้วสีเริ่มเปลี่ยนนะทุกคน สีเขาจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะต้นนี้นะคะ ชุดที่4นะคะ ให้มา4ต้นนะคะ อันนี้ใบหนามาก สีต้นนี้280เหมือนกันนะคะ280นะคะ ท่านไหนอยากได้ก็แคปหน้าจอชุดนี้มาได้เลยนะคะ นี่ แบบเป็นชุดนะคะบาวมีแบ่งทั้งหมดอยู่4ชุดนะคะ อันนี้คือครบทุกชุดแล้วเนาะสำหรับแบบเป็นชุดนะคะ มาค่ะ มาดูต้นนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งเนาะต้นนี้สวยมากนะคะ ทุกคน ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเพชรเมืองย่านะคะ อันนี้เหมือนไม้รอเจ้าของอยู่นะคะ ทุกคนต้นนี้คือน้องโตมาก อันนี้คือโตมากนะคะ เป็นเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะต้นนี้ อัพกระถางได้เลยดูความด่างเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด่างชมพูนะคะ ด่างชมพูเหลืองนะคะ อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะ สำหรับเพชรเมืองย่าต้นนี้นะคะ สวยมากทุกคนดู นะคะ สวยมากๆ ต้นใหญ่มากๆนะคะ ต้นนี้ เบาให้ที่280เหมือนกันนะคะ ต้นนี้นะคะ สำหรับเพชรเมืองย่าต้นนี้นะคะ280นะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนาะ ก็ มาเก็บได้เลยนะคะ ราคาก็น่ารักน่ารักดูต้นนี้นะคะ ใบใหม่ล่าสุดด่างมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ต้นโตๆนะคะ ต้นโตๆเลย นี่นะคะ พิจารณากันดูก่อนเนาะสำหรับเพชรเมืองย่าต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆเลยดู นะคะ มาค่ะมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ามนมายานะคะ ทุกคนมนมายาต้นนี้คือ หน้าสวยเวอร์วังมากนะคะต้นนี้มนมายา สวยจริงนะคะ เข้าทุกสีเลยนะคะสำหรับมนมายาต้นนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นตัวหน้าเทพเลย ชมพูเหลืองนะคะ สีมาจัดเต็มมากมนมายาต้นนี้280 บาทนะคะ อันนี้น่าเลี้ยงมาก มนมายาเป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะน่าเลี้ยงอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ คือเขาจะออกได้หลายหน้ามากๆนะคะแต่ต้นนี้เป็นหน้า original นะคะที่ให้สีมาเต็มมากนะคะ ต้นนี้เบาให้ที่280 บาทนะคะทุกคนสำหรับมนมายาต้นนี้ เผื่อพี่ๆท่านไหนยังไม่มีเนาะพี่ๆแม่ๆท่านไหนยังไม่มีนะคะสามารถที่จะ เก็บไป เลี้ยง ตั้งแม่สวยๆได้เลยนะอันนี้น่าสวยมากนะคะ มนมายานะคะ280 บาทนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เบาก็ไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็ อาทิตย์นี้นะคะก็เป็นวันหยุดก็ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนเช่นเคยนะคะอาการภูมิแพ้ก็เริ่มกำเริบอีกแล้วเนาะก็ออกไปไหนไม่ได้นะคะก็ต้องพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะก็เลยมาแบ่งไม้ให้ทุกคนนะคะจัดโปรกันในราคาน่ารักน่ารักเผื่อพี่ๆแม่ๆท่านไหนยังไม่มีต้นไหนนะคะยังไม่มีชุดไหนอยากเก็บไว้ก็ มาเก็บได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมและคอยอุดหนุนกันมาตลอดเลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนชมเนาะจะพาไปชมบอนสีที่ไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ